เห็นไหมนี่อะไรนี่อะไร นี่น้ำยาอะไรรู้จักใช่ไหมรู้จักแล้วรู้จักไหมสำลีที่ทำอะไรได้สำลีที่ทำใช้กับอะไร เอามาเลยมา ยื่นหน้ามา มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้อย่าหลบอย่าหลบ มา มาโอ้ยตายหงายพึ่งทำไมกลัวจริงๆเหรอไอ้สำลีเนี่ยมาได้ไม่ต้องตายมาอย่าเพิ่งตายอย่าโอ้ยเช็ดหูนี่มันถึงกับตายเลยเลย
เห็นล้มตึง
ตายแอะเลยอ่ะ
เล่นบ้านเล่น
โอ้จักจีจักจีจักจี น่าอ่ะละ
ที่เจ็ด
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งอย่าลังเล อย่าลังเล มาไอ้อ้วนไอ้อ้วน เช็ดหูที่ไรนี่อย่างนี้ทุกทีเลยนะไอ้อ้วน มา สุด
น้องจ้ากระดาษเนี่ย กันยาดินี่
เออ
อันนี้ก็มองได้แต่เรามองไม่เห็น ตัวเล็ก
เสร็จแล้ว เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกป่ะ
โอ้ยเดือน
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เราสอง
อันนี้เอาไหม อันนี้เอาไหมไม่เอาแล้วถ้าเป็นติ๊กอ่ะติ๊กนี่เอาไหม ติ๊กนี่เอาเปล่าเอาป่ะเอาลุกขึ้นมา
เดือน
โอ้โหเป็นติ๊กนี่ทันทีเลยใช่ไหมนั่งลง นั่งลงป๋าถามก่อน ป๋าถามก่อน
ป้าน้อยชอบอะไรมากที่สุด
ติ๊กเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาติ๊กนี่เอาใช่ไหม
เกี่ยวกับ
อะไร
เอาใช่ไหม
ก็ได้ขนม
ใช่ป่ะ ใช่อ่ะ
ขนม
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยรักกันเดี๋ยวค่อยรักกัน
ขนมห่อเนี่ยกินมันไม่ชอบ
ลุกขึ้นก่อน ตกลงเอาติ๊กเอาติ๊กนี่เอาแล้วนี่ล่ะแล้วยาเนี่ยยาเนี่ยเอาไหม
อะไรก็กินได้
เอาไหม เอาไหมเอา
แล้วมันชอบอะไรมากที่สุด
เอาไหม มาเอางั้นเอายามา
อะไรก็ได้ขนม
เอา ยาตายเลยเหรอ ยานี่ตายเอาเปลี่ยนเป็นติ๊กติ๊กนี่มีชีวิตไหมเอาติ๊กนี่ติ๊กมีชีวิตได้ใช่ไหม รักกัน
เดือน